ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการป้องกันมดนะครับ ที่จะเข้าไปกินอาหารเราใน อาหารของนกนะ ในในถาด หรือว่าจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือผมทดลองมาได้ประมาณเกือบเดือนแล้ว ได้ผลดีทีเดียวนะครับ คือผมจะซื้อ ที่เป็นถ้วยนะครับ ที่ต่างกันนะครับ สองขนาดก็คือมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามาติดกันนะครับ นะครับ ใช้ เอ่อปืนยิงซิลิโคนหรือว่าเป็นกาวร้อนติดก็เอ้ยเป็น กาวแท่งนะครับ ติดก็ได้นะครับ ผมแล้วก็กดไปนะครับ ให้มีระยะห่างตรงนี้นะครับ แล้วตอนที่เรา ใส่อาหารเสร็จนะครับ แล้วก็รินน้ำไปตรงขอบตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันมีน้ำอยู่น้ำเนี่ย นะครับ มองดีๆน่าจะมีน้ำอยู่อย่างเงี้ยครับ นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ในกรงนะครับ มดไม่ขึ้นนะครับ มดไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในกรงนะ นี่ครับ เราก็เอาไปใส่ในกรงนะครับ นะครับ มดไม่ขึ้นครับ ไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในกรงแล้ว มดไม่ขึ้น แน่นอนนะครับ ผมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลูกชายผม เดี๋ยวก็จะมากินตรงนี้นะครับ นี่ แบบนี้มด มด มดเขาอาจจะชอบ ตอนแรกไม่รู้นะครับ มดเขาจะขึ้นตรง เนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีมดอยู่เห็นไหม มดมันจะเดินอยู่นี่ครับนี่เนี่ย แล้วเขาก็จะมาขึ้นถ้วยอาหารตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนนะ ยังไม่มีถ้วยเล็กๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปกินอาหารข้างใน แต่พอเราทำแบบเนี้ย นะครับผมมดก็จะไม่เข้าไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะน้อยมาก เพราะว่าเขาอาจจะปีนติดขาของนกเรานะครับ ตอนที่เกาะกินนะครับผมนะครับ แต่วิธีนี้ได้ผลนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมดไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับคนรักนกนะ หรือว่าเอาไปใช้ประยุกต์กับใช้กับสัตว์เลี้ยงอื่นก็ได้นะครับผมวิธีนี้ได้ผลทีเดียวนะครับ นะครับ โอเค ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ด้วยนะครับ ถ้ามีทิปอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ